จะมีปีนี้จะเป็นของทททนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หนูก็จะเป็นตัวแทนที่ว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับเมืองไทย ให้กับคนชาวเนเธอร์แลนด์ ทางด้านนี้จะเป็น Going Up กับ Shoestring จะขายพวกทัวร์ที่เป็นกลุ่มใหญ่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นซิงเกิลคุณไม่มีคู่แล้วคุณอยากไปเที่ยวเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ แบบเจอคนใหม่ ๆ อะไรอย่างงี้ ก็จะคือจองตั๋วไปได้กับบริษัทนี้ ข้างหลังหนูนี่ก็จะเป็น Asia Direct นะคะ จะเป็นบริษัทคนฮอลแลนด์ที่ตั้งอยู่ที่เมืองไทย เขาจะมีออฟฟิศอยู่ที่เมืองไทย พนักงานคนพวกนี้ก็จะอยู่บ้านก็จะอยู่ที่เมืองไทยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็พูดไทยได้ด้วยนะ เขาพูดไทยเก่งด้วย
ฝรั่งอะเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วเขามีบริษัทชื่อ Asia Direct แล้วเขาก็ขายแบบสมมติว่าคุณอยากได้ตั๋วเครื่องบินบวกกับtransfer ไปที่โรงแรม แล้วก็บวกกับโรงแรมก็สามารถติดต่อเขาได้ค่ะ ตามนี้ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าที่แบบคนสนใจถาม
ค่ะ
ที่ไหนคะ
คนก็จะถามว่าถ้าไปเมืองไทยครั้งแรก สมควรจะไปยังไงเดินทางยังไงมีเวลา3 อาทิตย์สามารถเที่ยวได้ที่ไหน หนูก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าเออเริ่มต้นที่กรุงเทพแล้วไปเที่ยวที่กาญจนบุรีอยุธยา แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนั่งรถไฟกลางคืนรถไฟนอนนะคะไปที่เชียงใหม่ แล้วก็ไปเที่ยวที่เชียงใหม่เชียงราย พอเสร็จที่นั่นแล้ว เราก็นั่งเครื่องบินลงมาที่ใต้ค่ะ มันแล้วแต่ว่าเราไปช่วงไหน ถ้าไปช่วงหน้าหนาว ให้เน้นไปที่ทะเลอันดามันฝั่งทะเลอันดามัน แต่ถ้าไปหน้าร้อนให้เน้นไปที่ทะเลของเมืองไทยอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วคนก็จะมาถามว่าเออถ้าฉันจะทำวีซ่าต้องทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อมูลหลักๆเลยค่ะ
ก็ยุ่งทั้งวันเลย
ค่ะหนูอยู่ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ
ค่ะมีทั้งหมด4วันเนาะ
เอา 4 วัน
แล้วความจริงก็รู้สึกว่าของไทยเราจะมีชื่อมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนฝรั่งก็จะเริ่มแบบเปิดใจคนอายุมากๆแล้วก็จะเริ่มเปิดใจไปเที่ยวเมืองไทยกันเยอะขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่กล้าที่จะทำเองก็คือผ่านบริษัททัวร์ค่ะ ค่ะ ก็จะมีอยุธยานะคะ เมืองเก่าของเมืองไทยนะคะ ก็จะมี วัดพระศรีสรรเพชญ์มีวัดมหาธาตุที่สมควรที่จะไปนะคะ และตอนนี้ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์สามารถเช่าชุดไทยได้เพื่อไปถ่ายรูปเป็นแม่นางการะเกดได้อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน วัดมหาธาตุเท่าที่หนูบอกกับ นักท่องเที่ยวที่จะไป คือเป็นรูปที่สวยงามมากค่ะ หาดูได้ยากมากเลยค่ะ และก็จะมีหมู่บ้านฮอลันดา ที่สมควรไปนะคะ แล้วก็ วัดอโยธยาค่ะ เป็นเหมือนตลาดภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำใช่ค่ะ และก็สามารถแต่งชุดไทยได้เหมือนกันค่ะ และก็นี้ก็จะมีแผนที่มีข้อมูลบอกทั้งหมดเลยค่ะ ใครสนใจอยากได้โบรชัวร์บอกนะคะ ค่ะ
จริงๆแล้วของเนเธอร์แลนด์เราอ่ะจะไม่มีสำนักงานท่องเที่ยว
ไม่มีค่ะเป็น
ก็เป็นที่เนี่ยน่าเสียดายเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าก็จะมีหนูเป็นตัวแทนของทททไปให้ข้อมูลข่าวสารตามออกงานแบบพวก คอนเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเขาถ้าคนฮอลแลนด์จะขอข้อมูลต้องไปที่ไหนยังไงคะ
เขาจะรู้ว่าต้องไปที่เว็บไซต์ Amazing Thailand ค่ะ
แล้วก็ติดต่อที่นั่น
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเอาโบรชัวร์หรืออะไรยังไงข้อมูลก็เขาก็ส่งให้เขาได้เป็นกระดาษเป็นเอกสาร
ใช่ค่ะ เขาจะไม่ส่งให้ค่ะเพราะว่าประหยัดโลกประหยัด เขาเรียกอะไรนะกระดาษค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าต้องดูแลเรื่อง duurzaamheid ก็จะคือโลกร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็จะให้เป็น
ค่ะ
e-brochure เป็นโบรชัวร์ออนไลน์
อ๋อให้ไปอ่าน
ใช่ค่ะ
ดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้ของ นี่นะ
อาขอบคุณค่ะ
เป็นปฏิทินค่ะ
อ๋อเห็นอยู่เหมือนกัน อ๋อสวยค่ะปฏิทินไทยขอบคุณค่ะ